ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 10 กันยานะครับ ก็ Bitcoin ก็ยังคงนิ่งนะครับ <laughs> ก็ต้อง ปล่อยให้เอาคอยซิ่งกันไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้แต่ว่าก็จะเป็น คิดว่าเอาคอยน่าจะเริ่มใกล้หมดแล้วนะ หมดรอบแล้วนะ ดังนั้นตอนนี้ตัวที่จะขึ้นหลังสุดเนี่ย ก็อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่าดูทรงวันอังคารวันพุธนี้น่าจะต้องมี เหตุการณ์ ลากขึ้นลากลงแน่นอนนะ แต่เรายังคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงแค่นั้นเองนะครับอ่ะ G20 นะครับก็ มองภาพรวมของคริปโตเนี่ยนะครับเป็นในรูปแบบของ international และนะครับ อาจจะเป็นกฎหมายหมู่ไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะ รวมกันออกมาทีเดียวให้มันจบๆไปนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ Ethereum นะครับ เจ้า Vitalik เองเขาบอกว่าอันนี้ Twitter โดนแฮ็กหรือเปล่านะครับ แล้วก็พยายามอย่าไปเอาลิงก์ชาวบ้านเขานะ ที่เขาแชร์มากดลิงก์มั่วเข้าไปบิตลง Bitly นี่ ไม่ได้เลยนะครับ ระวังนะครับ มันอาจจะลากคุณไปดูดเงินเล่นนะครับ หรือขโมย account กันได้เลยทีเดียวเนาะ เนี่ย เขาบอกว่า อันเนี้ย Vitalik เนี่ยน่าจะโดนแฮ็กนะครับ ตัว <laughs> Account ของ Twitter ไปนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ ขนาดคนเด่นคนดังเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับแบบ ระดับ top อ่ะ ตัว top ยังโดนอ่ะก็คิดเอาละกัน <laughs> นะครับอ่ะตามนั้น XLM นะครับ DeFi Bitcoin Skyrocket นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมบอกนะว่าวันก่อนเอ้ย XLM มันวิ่งสวย มันก็มาแล้วนะครับ DXY เหมือนเดิมนะลุ้นให้ไม่ผ่านนะครับ XAU ทองคำนะครับ ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อลงได้อยู่นะ สัญญาณ short มานะครับ4 ชั่วโมงก็ยังดูเป็นขาลงอยู่ อาจจะลงได้อีกนิดนึง หรือเรียกว่า คิดว่าน่าจะลงมา test แถวๆโซน 0.618 นี่แหละนะ 1911 นะครับ แต่ทองบ้านเราก็ยังไม่ลงนะครับ ยัง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดี สมาคมบอก ลงตอนนี้ฉันก็ขาดทุนสิ เนาะต้องกักไว้ก่อนนะครับ ตามนิสัยของสมาคมทองคำไทยนะครับ หลังๆแม่งก็เลยไม่ค่อยมีใครไปเทรดทองกันแล้ว ช่วยเหลือกันดีเหลือเกินสมาคมค้าทองคำนะครับ แต่ว่ามันก็ พูดยากเนาะเพราะว่าไหนจะเรื่องของเงินบาทเงินเฟ้อ ดอลลาร์แข็งค่าเงินบาทอ่อน อะไรพวกนี้มันก็ทำให้ตัวเลขมันก็ผันผวนได้บางทีเราก็อ๋อ บางทีเราดูเอ้ยเมืองนอก ลงแล้วนี่ แต่ไทยยังไม่ลงอ๋อเราไปดูเงินบาทอ๋อมันอ่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแล้วกัน แต่บางครั้งมันก็ไม่อ่อน บางครั้งมันแข็งมันก็ไม่ลงเหมือนกัน นะครับ เหมือนกับน้ำมันไม่ต่างกันนะครับอ่ะเป้าตรงนี้ถึงแล้วนะครับเบรกขึ้นมา ลง retest นะครับ ก็รอดูว่า S&P จะยืนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเบรกออกมาแล้วยืนไม่ไหวเนี่ย อาจจะขึ้นมา retest เส้นด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ผ่านก็โดนตบลงไปข้างล่างต่อ นะครับ สภาพเดียวกันนะครับสำหรับตัว NASDAQ นะครับ ก็ ตอนนี้ลงมาพยายามขึ้นมาอาจจะมี retest 154 โซนนี้ถ้าไม่ผ่านก็โดนลากลงได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ total market cap นะครับ ยังไม่หลุดแนวรับเส้นนี้นะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็จบกันนะครับ ตลาดคริปโตก็ คงยังไม่ได้ขึ้นในเร็วๆนี้ <laughs> ก็น่าจะวิ่งลงข้างล่างไปก่อนเนี่ย เราดูเดี๋ยวมันไม่มีvolume เลยอะ เส้นนี้ก็ยังแดงอยู่แต่ว่ามันเหมือนมันค่อยๆอยากจะขึ้นนะ แต่พอขึ้นมาตรงนี้แป๊บเดียวเห็นไหม1 2 3ปุ๊บร่วง ดังนั้นสัญญาณขาขึ้นคือแผ่วเบามาก อย่างที่ผมเคยบอกคือถ้า เราอยู่ในตลาดขาลงเนี่ย มันจะแดงยาวๆอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบเขียวมา2จุดอย่างเงี้ย แล้วก็แดงต่อ เห็นไหมขึ้นมาตรงนี้เขียวนิดนึง แล้วก็แดงต่อ แดงต่อยาวๆ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันไม่ได้เปิดเป็นเขียวยาวๆอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ยังเป็นขาลงอยู่ดี ดังนั้นก็ โอกาสแล้วกันอะถ้าให้ผมพูดด้วย ถ้าคุณเป็นนักเทรดฟิวเจอร์อะผมบอกเลยว่า สัญญาณผู้ short เนี่ย ยังไงยังไงก็มีโอกาสชนะตลาดมากกว่าสัญญาณขา long แล้วกัน เนาะแล้วยิ่งเป็นตลาดที่ยังไม่รู้อีโหนอีเหน่อย่างเงี้ยยังเป็นแบบตลาดแบบ sideway อย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมองว่าอ่ะมันไม่ sideway แล้วมันค่อยๆขึ้นแล้ว นะ มันก็ ขึ้นแป๊บเดียวเห็นไหมแล้วเวลาลงมันก็จะ sideway มันก็จะนานกว่า แต่ตัวนี้มัน USDT อ่ะเวลามันขึ้นมันขึ้นนานกว่า แล้วเวลาลงมันลงวันเดียวเห็นไหมปืบกลับขึ้นมาแล้ว ดังนั้นตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า เจ้า USDT นะครับ มีการเบรกขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้ มันก็น่าจะมาทดสอบ high เดิมเร็วๆนี้นะครับที่ 8.25 แล้วถ้ามันทะลุ 8.25 ได้ อีก 2 แนวต้านสุดท้ายนี้ก็คงจะไม่ใช่ประเด็นแล้วนะครับ มันก็คงจะทำ reverse head and shoulder แล้วก็วิ่งพุ่งขึ้นไปข้างบนเลย เนาะ ก็ใกล้จะเข้าสู่ขาลงแล้วนะครับ ระวังด้วย นะครับ BTC Dominance นะครับ ก็คือพยายามขึ้นมา BTC เริ่มดูดเงินกลับเข้ามาแล้ว กลับมาที่ประมาณ 49.5 ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ดูว่าจะขึ้นไปเบรกสามเหลี่ยมด้านบนแนวต้านไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ายืนทะลุยืนเหนือ 50 ขึ้นไปได้ก็ น่าจะฉายเดี่ยวอีกตามเคยนะครับ เอาคอยก็วิ่งยับล่วงยับ อ่ะ วันนี้เรามาดูที่ BTC นะครับ ถ้าเรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราตีเส้นนี้มาประมาณนี้เนาะ เราก็จะเห็นได้ว่า สัญญาณของมันเนี่ย ใกล้ที่จะถึงปลายทางแล้วเนี่ย1 2 3 4ตรงเนี้ยโซนประมาณวันจันทร์กลางคืนเนี่ย เราน่าจะได้เห็นแล้วว่า ตลาดจะมีทิศทางไปในทางไหน นะครับ แล้วสามเหลี่ยมตรงนี้ ถ้าเราตีตรงนี้เนี่ย ใกล้จะ break down ลงมาแล้วเนี่ยใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับถ้าเราตีให้มันคมๆหน่อยก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือขึ้นก็ fake อ่ะก็ยังลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นคิดว่า คืนนี้ ถ้ามันยังอยู่ในกรอบนี้นะครับวันจันทร์หรือวันอังคารมันต้องลงมาแถวนี้นะครับแล้วถ้ามันหลุดตรงนี้ลงไปเมื่อไหร่เนี่ย นะครับ วันพุธ นะประกาศแล้วก็ลากกลับขึ้นมานะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือถ้ามันยังอยู่ในกรอบตรงนี้มันก็ใช้เวไปได้จนถึงวันพุธเห็นไหมดังนั้นคิดว่าเดี๋ยวมันต้องลงมาเล่นข้างล่างตรงนี้แหละเร็วๆนี้ สัญญาณตัวนี้ก็บอกให้ short แล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่รอหลุดแนวรับอย่างเดียว เราดูที่ low เดิมเป็นหลักแล้วกันเนี่ยแท่งนี้ไม่น่ารอดแล้วแหละดูทรง นะแถวๆ2575นะครับ ถ้าหลุด2575ไปก็ มีโอกาสวิ่งลงด้านล่างเลยนะครับก็คิดว่าแนวรับวันนี้สำคัญน่าจะอยู่ที่ ประมาณแถวๆ254นะครับแถวๆโลเดิมตรงนี้เนาะ ไม่รู้จะรับอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันรับไม่อยู่มันจะวิ่งทะลุมุดลงไปข้างล่างเลย แล้วเราเอาความสูงคร่าวๆก่อนเผื่อกรณีที่มันมุดลงมาจริงๆอ่ะเราเอาเป้าแคบก่อนแล้วกัน เป้าแคบแบบชัวร์ๆได้แน่ๆถ้าหลุดไปใต้254หรือโลเดิมเนี่ย ก็ตีมาครับประมาณ245แล้วกันนะครับโซนนี้น่าจะเป็น จุดที่เด้ง เด้งขึ้นปุ๊บเทส2425แถวๆนี้ถ้าไม่ผ่านก็วิ่งลงต่อแล้วกัน กรณีที่มันมาก่อนตัวเลขเงินเฟ้อออกแล้วถ้าเกิดตัวเลขเงินเฟ้อออกมาว่าเอ้ยเงินเฟ้อมากกว่าเดิม จบเลย <laughs> ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับก็เป็นขาลงยาวๆไปนะครับเพราะว่าเฟ้อเสร็จเฟดบอกเดี๋ยวกูขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกทุบอีกหนึ่งดอกนะครับก็ น่าจะจบพอดีเนี่ยเราดูตรงนี้ถ้าเรามองว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับก้อนนี้คือ A เนี่ยนะครับ B แถวๆนี้เนี่ยนะครับ B อาจจะจบไปแล้วเนี่ยที่แตะ 28,000 เนี่ย นะครับจบ B ไปแล้ว เหลือ C เนี่ย C มันเพิ่งจะขา1ตรงนี้2อาจจะใช้เวตรงนี้3อาจจะลากลงมานี่ นะครับลากลงมา2 4แถวๆนี้นะครับแล้วก็คลื่น5เด้งขึ้นมาตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ตรงนี้เป็น C1 ใช่ไหม C2 C3 อยู่แถวๆนี้ 24,000 หรือเปล่าหรืออาจจะลงมา 22,000 เลย ก็ได้นะ แล้วก็ C4 อาจจะเด้งขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลง C5 เพื่อจบเวฟนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไปจบแถวๆตุลานี่แหละแต่ว่าจะลงไปได้ถึงไหนอันนี้เราคาดเดาไม่ได้ เพราะว่า โซนที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ไม่อยากให้มันหลุดประมาณโซน20 22ตรงนี้นะครับที่จะมาแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆวันพุธได้ข่าวดีมาล่ะ อาจจะเด้ง rebound ขึ้นมาที่27 28ตรงนี้อีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ลากลง ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า B ตรงนี้เท่าที่มองอ่ะมันเหมือนมันจะขึ้นมาแค่รอบเดียวเองB มันยังเหมือนมันยังไม่สุดอ่ะ ขึ้นมาแบบอันๆไว้นิดนึงปุ๊บตบลงมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ก็คือดูแล้วเหมือน B มันน่าจะยาวกว่านี้อีกสักนิดนึงแต่นี่ก็คือมันก็เป็นไปได้แหละที่มันมาถึงจุด rejection 28 เรียบร้อยแล้วตามเป้าแรกที่ผมให้ไว้ ซึ่งถ้ามันจะไม่ผ่านแล้วมันจะโดนตบลงเลยมันก็เป็น dead cat bounce เด้งขึ้นปุ๊บเด้งลงต่ออะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปได้ นะครับอ่ะดังนั้น เรามาลุ้นตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเจ้า RSI นั่นเองนะครับ RSI ตอนนี้เนี่ย มันก็วิ่งขึ้นมาเนี่ยมีจุดนี้จุดนี้ retest นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งถ้าเราจะตีแค่นี้ขึ้นมาเนี่ย มัน break down ไปแล้วเห็นไหม ดังนั้นโซนนี้แนวรับมันเอาไม่อยู่แล้วเรามาดูตรงนี้ตรงนี้ก็เบรกไปแล้วนะครับดังนั้นเส้นนี้หมดประโยชน์แล้วก็จะเหลือแค่ แนวรับตรงนี้ที่จะตกลงมาเพื่อให้เกิดสัญญาณการเด้งกลับขึ้นไป ก็ ลุ้นกันไปแล้วกันเนี่ยโดจินะครับหนึ่งแท่งแท่งนี้ลากลงต่อส่วนแท่งวีคเนี่ย ตรงนี้มันดูมันจะไม่ใช่โดจิแล้วไงมันเริ่มเป็นแบบ เป็นแท่งที่มันเป็นแท่งลงแล้วอ่ะมันไม่ใช่แท่งขึ้นนะครับแต่ว่าสัญญาณมันเนี่ยก็คือ low low แล้วก็ low ยกสูงขึ้น3แท่งนี้คือ low ค่อยๆยกสูงขึ้น ใช่อันนี้ก็คือไม่ได้กลับขึ้นมาเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นตอนนี้ก็ เราจะเห็นนะสัญญาณนะครับ ถ้ามันมุดลงไปเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับมุดลงมาเปิดแดงเมื่อไหร่ก็เราจะเห็นแดงอย่างเงี้ยมาอีกสัก 6-7 เดือน <laughs> ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะมาที่ Ethereum บ้างนะครับวันนี้ Ethereum ก็ ยังไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับยังอยู่เกาะอยู่ในกรอบเห็นไหมยังอยู่ในกรอบที่ให้ไว้แนวรับก็มีแบบกระตุกลงมาเล็กน้อยแต่ว่า ยังไม่ได้ขาดสักทีเดียวนะครับก็ ลุ้นไปนะครับถ้าหลุดนะครับ1618หรือเราดูโลเดิมไว้ก่อนนะประมาณ1610เนี่ย ก็ short เลยนะครับ short เลยตามนั้นตรงนี้ก็1 2 3อาจจะทำสัญญาณขาลงได้เช่นกัน นะ ตอนนี้นะครับ BNB ก็ไม่ต่างกันนะครับดูแนวรับตรงนี้ก็คือ ทำ lower low ด้วยเห็นไหม สัญญาณเกิด lower low ขึ้นมา เนี่ยตรงนี้ทำ low ต่ำกว่า low เดิมแล้ว แต่ว่ายังไม่หลุด low เก่าซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าไปใต้211ก็ไม่รอดแล้วกันนะเราดูโซนนี้ไว้ก่อน เนี่ย211นะครับถ้าหลุด211ไปก็อาจจะมีลุ้นลงมาที่ low เดิมโซน200อีกสักรอบหนึ่ง ถามว่า BNB ตอนนี้นะครับ ก็ดูหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับ หลายช่องก็กลัวนะครับว่า Binance เราจะไม่รอดนะ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้ามันไม่รอดจริงเนี่ย มันก็จบอะจบทั้งตลาดอะ <laughs> เรียกว่าเจ๊งกระบงกันทั่วโลกอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะตรงนี้เราเห็นนะว่าหลุด retest เรียบร้อยนะครับ สัญญาณอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณการค่อยๆวิ่งลงไปเรื่อยๆแล้วกัน เนาะแล้วถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ๆตรงนี้อ่ะเราอาจจะมองเอ๊ะลักษณะมันก็ดูเหมือน falling wedge นี่แน่ แต่ถ้ามันจะหนีจาก falling wedge ไปได้ นั่นแปลว่ามันจะต้อง วิ่งกลับมา แล้วก็เบรกทะลุ 240 ขึ้นไปให้ได้ มันถึงจะเป็นการทำ falling wedge ที่สมบูรณ์ก็คือวิ่งกลับมาที่ 260 ตรงนี้ นะครับ ก็ลุ้นไปแล้วกันว่าวันพุธนี้อาจจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ 260 แล้วลงมาทำไหล่ขวา แล้วก็เป็น reverse head and shoulder แล้วกลับตัวขึ้นไปอะไรประมาณนี้ได้ไหมนะครับ อ่ะต่อมาที่ Dada นะครับ อ่ะ Dada แหมมาแล้ว นี่คือเส้นแนวรับ 1 2 หลุด <laughs> แต่พอแตะปุ๊บดันกลับขึ้นมาเลย มาดูก่อน4ชั่วโมง พอแตะปุ๊บ เห็นไหมทะลุใช่เลย แนวรับไม่ได้มีประโยชน์นะครับ สำหรับ ADA นี่ เอาเป็นว่าถ้าเรามองไปที่ 2450 เนี่ย เหลือไว้เลยอีกครึ่งหนึ่ง <laughs> ลงมาอีกเห็นไหมลงมา 2423 เลย นะครับ แล้วค่อยแตะ 4 ชั่วโมงรอบนี้ แล้วค่อยลากกลับขึ้นมา แต่ว่าพอขึ้นมาก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านออกไปได้นะ เปิดเขียวมานิดนึงแท่งนี้ โดจิเตรียมลงอีกแล้ว กลับมาเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าไอ้โซน 2,500 เนี่ย จะรับเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวลงมาใหม่นะครับ ดูใน time frame day ดิ เราเห็นแท่ง reject กลับขึ้นมาขนาดนี้ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะกลับขึ้นไปข้างบนได้ซะทีเดียวนะครับ แล้วก็มาติดแนวต้านเดิมตรงนี้ซะด้วย 2501 เนี่ยนะครับ ก็มองว่าถ้ามันกลับมายืนเหนือ 2,500 ไม่ได้ก็ ลงยาวๆแล้วกันนะ ADA หลายคนมองว่า ADA น่าจะไปแถวๆ22 นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ True บ้างนะครับ True เนี่ยเมื่อวานนี้ reject ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อีกแท่งหนึ่ง เนาะลงนี่มาแล้วนะครับ ลงมาถึงนี่เลย คือขึ้นไปเท่าไหร่แม่งลงเท่านั้นเลยเนี่ย พอหลุดปุ๊บแค่นั้นแหละลงมาตรงนี้ไม่ทันไรกระตุกปุ๊บนึกว่ากลับได้อ่ะลงจบแล้ว นะครับ True จบแล้วนะ นี่กำลังจะเข้าสู่ขาลงต่อนะ ดูจาก การมุดลงมาของ time frame ไอ้ตัว ด้านล่างนะครับ เตอร์ด้านล่างก็บอกว่าลงต่ออ่ะ UNFI ก็จบแล้วนะครับ ตัวนี้ 1 2 3 Head and Shoulder จบแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้มันวิ่งลงมา test low เดิมอยู่ที่โซน 7.6 นะครับ ต้องดูว่า 7.6 ตรงนี้จะยังรับได้ไหม เพราะว่าตรงนี้มันมีแนวต้านอยู่ค่อนข้างเยอะ sideway อยู่ค่อนข้างนาน แต่ให้รีบลงไปเลยมันก็อาจจะดูไม่เนียนนะครับ ก็เลยต้องค่อยๆลงแล้วกันอ่ะทีนี้downtrend ของมันเนี่ยเส้นกดเส้นนี้ เหมือนกำลังจะเบรกออกมาได้เรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้กดลงมา ตรงนี้เบรกปุ๊บ fake out กลับลงมาอ่ะตรงนี้sideway อ่ะวิ่งออกก็ได้วะ เออ ก็วิ่งออกไปตรงๆนะครับ รอดูว่าถ้าผ่าน 8 ได้อาจจะ rebound ขึ้นมาด้านบน แต่ถ้าผ่าน 8 ไปไม่ได้ก็จะวิ่ง sideway down ลงไปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ UNFI นะ ค่อยๆหมดรอบนะ แต่ว่าสัญญาณกับตัวในอันเนี้ย มันเริ่มดู จะบอกว่ามันจะไปต่อได้ไหม มันก็ดูเหมือนมันอยากจะลงต่อซะมากกว่าจะอยากขึ้นนะ เออ แต่ว่ายังพูดยากตรงนี้ผมมองว่าอาจจะยังมีลุ้นขึ้นไป retest 8.5 อีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยลงยาวๆแล้วกัน ถ้ามันรีบอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือ A นะครับ หรือว่านับเป็น 1 2 3 ขึ้น 4 แล้วลง 5 อย่างนี้ป่ะ แล้วก็ค่อยขึ้น B ก็ได้นะ เออ อ่ะ วันนี้เรามาดู XLM บ้างนะครับ สัญญาณมาแรงแซงทางโค้งนะครับ ก็ปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นมานะครับ ตอนนี้เบรกแนวต้านเส้นเดิมตรงนี้นะครับ กลับขึ้นมายืนข้างบนได้ ตอนแรกมองว่าโอ้รับไม่อยู่ สรุปอยู่นะครับ สรุปว่ารับอยู่ทีนี้เรามาดูตรงโซนนี้ก่อน โซนนี้คือ high เดิม 132แถวๆ1330เนี่ยนะครับ ยังเป็น high เดิม ถ้าเบรกได้เนี่ย XLM มีโอกาสที่จะบินต่อยาวเลยเนี่ย1328เนี่ย ถ้าเรามองโซนนี้เนี่ย ลงมาทำอะไร1 2นะครับ แล้วก็ขึ้นไป หรือตรงนี้เราจะมองว่าอ่ะมันเป็นลักษณะคล้ายๆrounding bottom ได้ไหม ก็พอได้นะครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็น rounding bottom เนี่ย ตอนนี้มันหนีเทรนขาลงมาได้หมดแล้ว ตีกรอบเส้นนี้ลงมา เนี่ยมันหนีมาได้หมดแล้ว ดังนั้นอาจจะมีจุด retest ก็คือโซนประมาณ ตั้งแต่1,250ลงมาจนถึงโซน1,200เนี่ย มีโอกาส test ได้หมด แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เบรก1328แล้วขึ้นไปยืนได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อนะครับสำหรับเจ้า XLM นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า pattern ขาขึ้นของมันเนี่ย มันมาลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าเราอ่านคร่าวๆ มันดูเหมือนเป็น rising wedge เลยนะครับ ก็คือโซนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น rising ซึ่งถ้าเกิดหลุด rising ก็ลงมาเจอกันข้างล่างตรงนี้ครับ 1174 ถึง 1,200 ตรงนี้มี potential ในการวิ่งกลับลงมาถ้าหลุดนะต่อไปนะครับ เรามาดูที่ Stoch กระโตนี่ ยังไม่เลือกทางแล้วกัน นะครับ ขึ้นมาแล้ว กำลังหาทางว่าจะไปต่อหรือว่าจะลงดีเนาะ เราดูลักษณะตรงนี้เหมือนขึ้นมาเพื่อทำ broadening wedge นะครับ แล้วก็ขยายออกไป เกิด rejection นะครับ ในโซนบริเวณ 295 ตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านนะ ตรงนี้เหมือนจะทำ head and shoulder เลย แต่ว่า สัญญาณเหมือนขึ้นไม่สุดนะครับ พอขึ้นไม่สุดนั่นแปลว่า volume ไม่พอนะครับ ถ้าหลุดก็มีโอกาสวิ่งลงมา retest ประมาณโซน 2,600 อีกรอบหนึ่งนะครับ Dusk นะครับ อันนี้ ก็น่าจะมี โอ้โห ไม่ทันแล้ว กำลังดูว่ามันกำลังสวยๆเลย โอ้โห จบแล้วนะครับ reject ปุ๊บ ดันกลับขึ้นมา ปื๊ดปื๊ดขึ้นมา อ่ะ อันนี้ลากกลับลงมาแล้ว แปลว่า <laughs> หมดแล้ว โอ้นี่เหมือนแบบโค้งมาอย่างสวย ตอนแรกแอบมองอยู่ เอ๊ะกำลังจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันนะครับ ภายใน 15 นาทีเนี่ย เพิ่งทำคลิปนี่ตอนแรกก็มอง เอ๊ะ ขึ้นมาแบบนี้ sideway แบบนี้ อาจจะย่อนิดนึง แล้วขึ้นต่อไหม สรุปนี่ลากลง <laughs> จบไม่ทันนะครับ อ่ะ อันนี้ ผ่านไป ผ่านมาแล้วผ่านไปนะ perp เมื่อวานก็เหมือนจะหมดรอบแล้วว่าหมดรอบแล้วนะครับ 15 นาทีก็ ใส่โจ๊กนะครับ จาก 1.1 มา 0.7 แล้วเรียบร้อยครับ เหรียญนี้ก็ เวลาขึ้น นะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ ลงนี่ปื้ดปื้ดจบแล้ว มันจบแล้วครับนาย ครับ ตามนี้ support นะครับ เอาไม่อยู่นะ หลุดตลอดนะครับ หลุดตลอด นะทีนี้แนวรับเนี่ย เราดูดิ มันยังลงลงลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สัญญาณ rejection ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือไม่ผ่านเลย นี่ครับไม่ผ่านใดๆ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมี rebound ขึ้นมาแล้วกันนะ มองว่า rebound มา test สัก 0.8 ไม่ผ่าน 0.8 อาจจะลงต่อได้นะ เพราะตรงนี้ยังบอกว่า ยังไม่มีแรงเขาเรียกอะไรยังไม่มีแรงขึ้นแล้วกันอ่ะ มีแท่งนี้เปิดเขียวมานิดนึงให้เปิด buy นะครับ แต่ว่าก็ แนวต้านประมาณ 0.8 ถึงประมาณ 0.85 นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ลงต่อแล้วกัน สัญญาณ short อะแป๊บเดียว กดเปิดทิ้งไว้ถ้าเราดูแล้ว เอ้ย liquidate แม่งอยู่อีกไกล เข้า short ไปก่อน นะครับ ไม้เล็กๆพอนะ สมมุติเรามี100เราเข้าสัก 5%ก็พอ พอเข้าเสร็จรู้แล้วว่าแม่งไม่ผิดทางถูกทางแน่นอนเนี่ย นะครับ ก็ตั้ง stop loss ไว้บนๆหน่อยก็ได้หรือว่าถ้าเรามั่นใจว่าเอ้ยมันไปไม่ถึงตรงนั้นหรอก high เดิมแม่งอยู่อีกไกล ยังไงก็ไม่มีทางไปถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไหลไปแล้วก็ไปนอนนะครับ โอกาสที่จะแตกมันก็ยากหน่อยเนาะหรือถ้าเกิดเงินหนาๆเรารู้ยังไงแม่งก็ไม่แตกมึงวิ่งไป1,000กูยังไม่แตกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดไปเถอะนะครับ ยังไงเดี๋ยวมันก็ลง เพราะตลาดตอนนี้ยังไงมันก็ลง ตัวที่มันขึ้นถาวรตอนนี้แทบจะไม่มี นะ อยู่ยั้งคงกระพันไม่มีนะครับอ่ะยกเว้นเจ้า Maker Maker เนี่ย ถ้าเราดูสัญญาณเนี่ย นะครับ มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาจริงๆ มันอยู่ทนนานกว่า เห็นปะ มันขึ้นมาจากเท่าไหร่ ขึ้นมาจากโซนประมาณ500นะครับ วิ่งมาถึง 1,300 ตรงนี้ แล้วลงมาแค่1,000เดียว พอ1,000ยืนไหวปุ๊บมันวกกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มันวกกลับขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นมาตั้งฐานใหม่แล้ว แนวต้าน 1,200 นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,100 ก็คือถ้าหลุด 1,100 ก็ short อะ แต่ถ้าไม่หลุด 1,100 คือมันขึ้นต่อนะ เนี่ย ตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะครับ ตอนนี้หลายคนก็มาลุ้น Maker ต่อแล้วนะครับ เหมือนแบบ รอบเอา coin ตัวอื่นมาหมดแล้วก็มาลุ้น Maker แล้วกัน ถ้า Maker หลุดตรงนี้ก็ ไหลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เปิดอีก 2 วันเนี่ย น่าจะรู้เรื่องแหละเนี่ย เห็นไหม จบที่วันพุธที่ 13 นี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นการขึ้นอีกสักรอบของเจ้า Maker ลุ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าสนใจ RNDR นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ดูโค้งมา 1 2 3 นะครับ เหมือน sideway มาค่อนข้างสวยอยู่นะ แต่มาดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่คืออ่ะ week บอกเปิดแท่งกลับตัวมานะครับ week เปิดแท่งกลับตัวลงมา ถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยสำหรับตัว Render นะครับ 1.86 คือ target แต่ ดูนี่สิ เห็นไหม มันอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ มาดูใน day นะครับ ใน day อ่ะโอเค ค่อยๆกลับตัวขึ้น จุดนี้มีสัญญาณ bull ขึ้นมานะครับ แต่ว่า bull ขึ้นมาเสร็จเนี่ยเบรกขึ้นมาเนี่ยมาติดต้านอยู่นะครับ ติดต้านที่ high เดิมฝั่งนี้เนาะ 1.55 นะครับ เบรก 1.55 ได้พร้อมบินนะครับ สัญญาณ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือ 1 2 3 แล้วก็ ตอนนี้เริ่มทำสัญญาณ higher high ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังมี rejection แล้วก็ 4 ชั่วโมงยัง sideway อยู่นะครับ กรอบตอนนี้แนวรับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนตรงนี้ก็ มีลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับ Render เนาะ สุดท้ายแล้วกันวันนี้ FLM Flamingo จบไหม โอ้โห ก็ยังมีลุ้นอยู่นะ Flamingo อาจจะมีลุ้นแบบ อีกสักนิดนึงอ่ะ เรียกว่า ไม้สุดท้ายท่าไม้ตาย นะครับ ท่าไม้ตาย เบรกได้ก็ไปต่อแล้วกันนะยืนทะลุ 0.1 ให้ได้แล้วกันนะครับทะลุ 0.1 ได้ก็พุ่งปลิวขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยปลิว <laughs> แล้วก็ร่วง นะครับอ่ะตอนนี้นะครับ Bollinger Squeeze นะครับ ก็ น่าจะใกล้ที่จะเลือกทางเร็วๆนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันแหละหลายๆตัวก็ถ้าไม่วันอังคารวันจันทร์วันพุธเนี่ย3วันเนี้ยนะครับ ก็ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ารอบนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันจะลดไหมเพราะว่าดูท่าทางเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า ในช่วงเดือน สิงหาที่ผ่านมาเงินค่อนข้างฝืด นะครับดังนั้น คิดว่าเงินเฟ้อน่าจะลดลง นะ ดูจากสภาพการเมืองเศรษฐกิจของทางฝั่งอเมริกาหรือยุโรปช่วงหลังนี้รู้สึกจะแย่ลงเรื่อยๆดังนั้นคิดว่า เงินเฟ้อน่าจะมีโอกาสที่จะลดลงนิดนึงนะเพราะว่าคนไม่ค่อยกล้าใช้จ่ายกัน เนอะ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะยังไงก็ รอกันไปนะครับสัปดาห์หน้านี้มาแล้วแน่นอนนะครับการที่ตัวเลขจะขยับแล้วจะมีผลกับเศรษฐกิจนะครับก็วันพุธนี้เจอกัน ทุ่มครึ่ง นะครับวันนี้ก็ ลุ้นให้ รอดก่อนแล้วกันเนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ย <laughs> ลุ้นให้รอดก่อนแล้วกันว่าจะลงมาไหมนะครับ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ